มหาศึกคนชนเทพตอนที่ หกสิบแปด เทสล่าปะทะเบลเซบับ การปะทะกันอย่างสุดมันเร้าใจอลังการงานสร้างกำลังจะเกิดขึ้น บทและคำบรรยายจาก TAR Sport ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมก่อน แล้วเราไปเริ่มกันเลยครับ ศึกแรกหน้าล็อกในรอบที่ แปดกำลังจะเกิดขึ้นและฝ่ายมนุษย์ชนะไปแล้วสี่ส่วนเหล่าทวยเทพชนะเพียงสามเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่เหล่ามนุษย์มีชัยชนะเหนือเหล่าทวยเทพความอัปยศอดสูเหล่านี้จึงนำพาเทพองค์นี้เสด็จมาเยือนจากขุมนรกผู้นำพาความสิ้นหวังมาให้แก่มวลมนุษยชาติเทพแห่งความมืดมิดผู้ก่อกำเนิดความมืดมนอันไร้ขีดจำกัดนักบุญของบาปแห่งความตะกละผู้ควบคุมของเหล่าวิญญาณร้ายแม้แต่เหล่าทวยเทพด้วยกันยังเกรงกลัวและหวาดหวั่นพลังคำสาปในตัวของบุรุษผู้นี้และในช่วงเวลานี้พลังเหล่านั้นได้ถูกปลดปล่อยในที่สุดบุรุษในใต้ล่าต่างหวาดกลัวและหวาดหวั่นและขนานนามเรียกบุรุษคนนี้ว่าเจ้าแห่งแมลงวัน เบลเซบับ ทางด้านนอสตราดามุสที่ได้เห็นเบลเซบับก็ได้พูดออกมาดูเหมือนว่าบุรุษผู้นั้นกำลังจะพิโรธมันช่างน่าสะพรึงกลัวเหลือเกินผู้ชมทั้งสนามต่างตะลึงและตกอยู่ในภวังค์แห่งความหวาดกลัวไม่ว่าจะเป็นเหล่ามนุษย์หรือเหล่าทวยเทพ เจ้าแห่งแมลงวันงั้นเหรอนี่มันปีศาจชัดๆบัดนี้ปีศาจได้มาสถิตอยู่ณที่นี้แล้ว ในที่สุดเขาก็กลับมาความจริงอันน่าสุดสะพรึงนั่นก็คือเขาผู้นี้น่ากลัวเหลือเกินในช่วงเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นเหล่าทวยเทพหรือมนุษย์ต่างมีเสียงอื้ออึงพูดคุยและบรรยายถึงความน่าสะพรึงกลัวเมื่อได้พบเจอกับบุรุษผู้นี้เบลเซบับทางด้านเกลและบุญทิวได้คุยกันทางด้านเกลได้พูดออกมาว่าดูเหมือนว่าพวกเหล่าทวยเทพจะรู้สึกไม่ดีนะท่านพี่คิดเหมือนหนูไหมพวกเขาดูจะไม่ชอบท่านเบลเซบับเลยส่วนทางด้านบุญฮิวก็ได้ตอบไปนั่นก็เพราะว่าเขาคือเบลเซบับ และณช่วงเวลาต่อจากนี้ไปการเผชิญหน้าครั้งสำคัญของมวลมนุษยชาติกับเทพแห่งแมลงวันเบลเซบับเทพแห่งความมืดจากขุมนรก ณช่วงเวลานี้มีกระแสไฟฟ้าเกิดขึ้นอย่างรุนแรงเสียงดังสนั่นหวั่นไหวเกิดขึ้นสะเทือนไปทั่วสนามรบผู้ชมต่างตกใจไม่ว่าจะเป็นเหล่าทวยเทพและเหล่ามนุษย์ และไม่นานทุกอย่างก็เงียบไป นั่นมันเกิดอะไรขึ้นไม่เห็นมีใครออกมาเลยนี่นา และในช่วงเวลาต่อจากนี้ฝ่ายมนุษย์ได้เปิดตัวบุรุษแห่งแสงสว่างผู้กล้าท่ามกลางพายุฝนฟ้ากระหน่ำลมสะเทือนเพียงป้างสว่างไสวอันตรายไปทุกที่ชื่อของเขาบ่งบอกถึงการส่องสว่างไปทั่วปัตตภีความฉลาดของบุรุษผู้นี้ไร้ขีดจำกัดเหนือจินตนาการเกินกว่ามนุษย์ผู้ใดผู้ซึ่งนำพามาด้วยเวทมนต์รูปแบบใหม่ที่เรียกว่าวิทยาศาสตร์จากจินตนาการที่เขาสร้างขึ้นนำไปสู่ความเป็นจริงบุรุษผู้นี้จะนำพามวลมนุษยชาติเข้าใกล้คำว่าเทพมากที่สุดเหล่าผู้คนเฝ้าติดตามมองเขาด้วยความเคารพและนับถือ มนุษย์เพียงหนึ่งเดียวในประวัติศาสตร์ที่ถูกขนานนามว่าพ่อมด นิโคลาเทสลา การมาของเทสลานำไปสู่แสงสว่างจากความมืดที่ลึกสุดใจในจิตใจของมนุษย์ความหวังใหม่กำลังเกิดขึ้นเหล่ากองเชียร์มนุษย์พูดคุยกันนั่นมันอะไรกันหุ่นยนต์งั้นเหรอฉันว่าไม่น่าจะใช่นะมันคือชุดเกราะต่างหากล่ะเจ๋งชะมัดเลยสุดเท่เลยโชคดีนะเทสลา และในช่วงเวลาต่อจากนี้ผู้ปกครองความมืดผู้ที่ยิ่งคะนงและทะเยอทะยานในชุดสีดำหรือจะเป็นพ่อมดแห่งแสงสว่างผู้ทะลวงความมืดมิดนำแสงสว่างสู่ปัตตภีศึกแห่งโชคชะตาในรอบที่แปดได้อุบัติขึ้นแล้วณเวลานี้เริ่มการต่อสู้ เมื่อสิ้นเสียงการประกาศการต่อสู้ทั้งสองคนยังยืนนิ่งไม่มีปฏิกิริยาใดๆต่อกันและหลังจากนั้นเทสลาก็เดินเข้าไปหาเบลเซบับและการเคลื่อนตัวนั้นเริ่มจะเร็วขึ้น Heimdall ผู้บรรยายตกใจเป็นอันมากบรรยายต่ออะไรกันเนี่ยนิโคลาเทสลาไม่เสียเวลาแม้แต่วินาทีเดียวเข้ามุ่งเข้าไปประชิดตัวท่านเบลเซบับเลยเหรอเนี่ย นิโคลาเทสลาได้เคลื่อนตัวด้วยความรวดเร็วไปรอบตัวของเบลเซบับจนเกิดร่างแยกสี่ร่าง ความเร็วอย่างมหาศาลสุดจินตนาการ และไม่นานหลังจากนั้นเขาก็หยุดหยุดนิ่งอยู่ต่อหน้าเบลเซบับ เทสลาไม่ได้ทำการโจมตีใดๆ แต่กลับหยุดนิ่งและพูดคุยกับเบลเซบับ คุณก็คือเทพเจ้าแห่งแมลงวันสินะครับ ดูเหมือนว่าคุณจะต่างจากข้อมูลที่อ้างอิงมากมายเลยนะเนี่ย และหลังจากนั้นเทสลาก็ก้มไปมองที่อาวุธของเบลเซบับและพูดต่อ โอ้ ผมคาดว่าน่าจะเป็นวัตถุชั้นเยี่ยมเลยนะเนี่ย ทางด้านเกลและ Brunhild ที่เฝ้ามองสถานการณ์ได้พูดคุยกัน เกลได้พูดออกมา เอออะไรคะนั่นน่ะเขากำลังทำอะไรอยู่เหรอคะ Brunhild ได้ตอบเกลไป นี่ก็คงเป็นสิ่งที่เขาเรียกกันว่าความอยากรู้อยากเห็นเหรอมั้งนักวิทยาศาสตร์สินะณสนามรบเบลเซบับได้พูดกับเทสลา น่าเสียดายจังเลยนะสำหรับนายนะ นายจะไม่ได้ต่อสู้แบบสวยหรูตามที่นายหวังเอาไว้หรอก มันจะสิ้นสุดลง โดยที่นายจะไม่ได้ทำอะไรเลย ทางด้านเทสลาเมื่อได้ยินคำพูดของเบลเซบับก็หยุดนิ่งและวิเคราะห์คำพูดนั้น และเทสลาก็ได้พูดกลับคืนมา นั่นก็คือสิ่งที่คุณคิดว่ามันเหนือกว่าแร็กนาร็อกสินะครับ และเพื่อที่จะทำลายมวลมนุษยชาติทิ้งไป ไม่ไม่ไม่การทำลายทิ้งแบบนั้นมันเป็นเรื่องที่โง่เขลาก็เหมือนกับว่าคุณสร้างมันขึ้นมากับมือ และคุณก็ทำลายมันทิ้งกับมือ ถึงแม้ว่าพวกเราเป็นแค่มนุษย์ที่ยังไม่รู้อะไรเลย ซึ่งพวกเราก็รู้สิ่งนั้นดี แต่พวกเราก็มีการสร้างสรรค์ ความก้าวหน้า เมื่อเบลเซบับฟังคำพูดของเทสลาเบลเซบับได้นิ่งไปสักพักหนึ่ง หลังจากนั้นเขาได้เริ่มพูดคุยกับเทสลาอีกครั้งหนึ่ง ทำไมเรื่องพวกนั้นมันสำคัญนักล่ะ แค่ในตอนนี้พวกเรามาไล่ฆ่ากัน มันจะดีกว่าไหม เมื่อพูดจบเบลเซบับได้ยกไม้เท้าของตัวเองและตอกลงไปกับพื้นเบาๆ ตึก ตูมแรงสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงทำให้เสาของเวทีมันหลุดออก แรงสั่นสะเทือนที่มีอย่างมหาศาลทำให้กองเชียร์และผู้คนที่เห็นเหตุการณ์นั้นตกใจ ส่วนทางด้าน Heimdall บรรยายเหตุการณ์ด้วยความตื่นตระหนกอ่าอะไรกันมันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้พื้นนั้นมีรอยแตก และหลังจากนั้นเสาหินที่อยู่ตรงนั้นก็แตกละเอียดกลายเป็นผุยผงเลยครับท่านเบลเซบับแทบจะไม่ได้ขยับตัวไปไหนเลยครับ แล้วปล่อยการโจมตีนั้นออกมาได้อย่างไร นี่หรือคือเวทมนต์ส่วนทางด้านเทสลาที่เห็นรอยแยกการสั่นสะเทือน และเสาที่แตกละเอียดเทสลาก็ได้วิเคราะห์เหตุการณ์ และหลังจากนั้นก็ได้บ่นพึมพำและพูดคุยกับเบลเซบับ เวทมนต์ ไม่ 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 นี่มันไม่ใช่เวทมนต์แต่นี่คือวิทยาศาสตร์ต่างหาก จบตอน หกสิบแปด แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรชอบหรือไม่ก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะ อยากจะให้ปรับตรงไหนก็บอกกันด้วยเช่นเดียวกัน กลับมาทำใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ ตั้งใจเอามากๆ อยากจะให้เพื่อนๆนั้นเสพมหาศึกคนชนเทพกันแบบเต็มๆ ในแบบฉบับของ TAR Sport นะครับ อาจจะฟังดูแล้วไม่เหมือนใคร แต่ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกให้กับเพื่อนๆนะ เพื่อนๆที่ฟังมาถึงตรงนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันก่อน แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆ เพื่อติดตามคลิปต่อไป อย่าลืมพูดคุยกันด้วยล่ะ ถ้าหากไม่รู้ว่าจะพิมพ์คำว่าอะไรพิมพ์คำว่ารักหรือคำว่าบวก เพื่อให้ผมรู้ว่าคุณฟังคลิปนี้จนจบ คลิปนี้ล่ำลากันเพียงแค่นี้ แล้วพบกันใหม่กับ TAR Sport มหาศึกคนชนเทพ